Using the architect's codes I'd stolen, Edge sabotaged the Saint-Michel Dam, flooding the Comfortress. According to him, it was just desserts for those who only worried about their own comfort. Why did I do what he asked? I could have left the city. Invented myself a new life somewhere else. But I wanted to come back to being public enemy number one. Was it part of who I am? Have we brought justice for the outcasts of Slum four oh four, or have my actions condemned them to more suffering? Only a militant believes that the ends always justify the means. Edge revealed to me that my memory had been conserved in the fortress of the Bastille since my conviction. I have to go there and recover my true self. The only way to get into the Bastille is with the memories of Johnny Greenteeth, a colourful resident of Slum four oh four. The problem is that no one knows who he really is, or where he hides out.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Remember Me ต่อให้โจเซฟเป็นบายนะครับ มุกเก่านะครับไหนวิ่งไงวะกูลืมละหรือมันต้องเดินก่อนอ่ะเดินก่อนก็ได้ไป จะพาที่แล้วที่
Tommy can help you get back inside La Bastille.
นิลิน ทอมมี่สามารถช่วยข้างใน ช่วยช่วยเธอได้จากข้างในลา
Go back to his
เบสติลนะ
Couldn't he have done that this morning when I was there?
เฮ้ยยังไม่ เสร็จงานมันตอนเช้าเลยไม่ใช่เหรอ
No, we had to drain Slum four oh four's lower levels first.
ไม่อะ ตอนนี้ต้องไปสี่ศูนย์สี่ก่อน
You got everything planned out, huh?
อ๋อทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดแล้วใช่ไหมล่ะ ไปวิเดี๋ยวเดี๋ยวโดนมือถือครับ มีเทรด วิ่งไงวะจำไม่ได้แล้วครับ วิ่งงี้ มีหุ่นยนต์ทำงาน all at one นั่นร้านหนังสือเหรอทางไหนเอ่ย warning อ่าทางนี้เดี๋ยว เล็ง ยิง เปิดประตูไปพาที่เราสู้กับ X มัดปะแล้วขโมยจิตใจมันอะไรอะสแกนบาร์ไซด์ฟีเบียเมมโมรี transfer listen carefully อยากลองอะ
Things took a bad turn around here.
อยากลองอะอ่ะ มันคือสแกมปรสิตแต่ไม่ได้มีพิษอะไรครับ ไปทางนี้ อันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับเลือกผมไม่ค่อยอยากอ่านนะครับ เดี๋ยวมันจะกวนสมาธิในการเล่นเนาะ อุ้ย โอ้โห ดูกูว่ากูได้บวกแน่นอนเลย เฮ้ย มึงมา คอมโบ เออเออเออไปดูคอมโบหน่อยสิ คอมโบเรามีเพิ่มมาใหม่ครับ กูต้องจำอีกแล้วใช่ไหม อืม เอาไหนไปดี เอา เอ๊ะ ไม่ได้ เอ๊ะ ก็ไม่ได้ ไม่อยากล็อกอะ ถึงแม้เราจะมีอันบนไปแล้วก็เถอะ อืม อ่ะลองดู นี่ใส่ไหนได้ ยังไม่ปลดล็อกอยู่ดีอะ อึ๊บ ไป หนึ่ง สอง ปึ๊บ Y X Y X Y หนึ่ง สอง สาม Y X Y X Y ลูกกระจอกง่ายๆเลยครับ ไปกันต่อแบบรวดเร็ว ไอ้นั่นก็ซวยไปนะครับ สลบเลย เย้ คิดว่ากูจะหลงกลกับมุกง่ายๆเลยครับ อันนี้เราลิฟต์ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ว่ะ หรือเราต้องกระโดดได้เลย กูว่าไม่น่าทัน นี่กูเจอละ ไป เปิด ได้มุกใหม่มาครับ เกมก็จะเหินนิดหน่อย อุ๊ย มันวิ่งยิ่งกว่าสลัมอีกนะครับเนี่ย คือแทบไม่มีคนจริงๆอยู่เลย อันนี้ก็เป็น เอ ไอ และ เอ ไอ ไม่มีนายด้วยครับ นี่ก็คนปกติ โอ้โห กูดูทรงแล้ว น่าจะบวก มา นี่ไง ชัดเจน ใครไม่รู้โผล่มา นี่กูเตะเสยให้ <laughs> เตือนสติหน่อยครับ จะ เฮ้ย อ่า มาอีกแล้ว Hold แอล บี ไป อ่า โอเค มองหา target แล้วก็ B shoot ได้เลยครับ เออ เออ ปุ๊บ ขอจัดการตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่มึง ปึ๊บ หลบครับ หลบ หลบอีกทีหนึ่ง กูเล่น เล่นเป็นตัวตัว เล่นเป็นตัวตัวไปครับ เล่นเป็นตัวตัว ปึ๊บ ไปครับ ถอย มีตัวไหนที่ปีนอีก นี่แน่ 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 นี่ ปึ๊บ ไปครับ เล่นโหมดยากก็ต้องตั้งใจเล่นหน่อยครับ วู้ฮู้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหลบอีกทีหนึ่งครับเพื่อความมั่นใจ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ หนึ่งสองหลบอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหมันจะอยู่เกาะติดกันไปเกินไปแล้วอยู่เกาะติดกันเกินไปแล้วนี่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 ยิงรัวๆยิงรัวกูยิงเป็นปืนกลเลย มาไม่สู้กับมึงหรอก มึงโกงมึงมี ตัวอึดนะครับ อุ๊ยอุ๊ยเชียบเลือด หนึ่งสองสามสี่หลบ ยิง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  ว่าไง ไม่มี contact แล้วไม่มี connection อุ๊ย หนึ่งสองสามสี่ กดผิดกดผิดกดผิดเดี๋ยว เดี๋ยวกูไม่ไหวแล้ว กูมีของเล่นลืมไป แล้วก็ combo ได้เลยครับแปะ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 เออ เรียบร้อย ไปไหนต่อจ้ะ ไปไหนต่อเอ่ย นี่เหรอ ปีนตรงนี้ ไป เราก็ต้องยิงก่อนยิงอีกทีนึงก่อน ปึ๊บถือว่าเป็นประโยชน์นะไอ้ปืนเนี่ย โดดครับ ขึ้นทางนี้ปึ๊บ แล้วก็โดดไปทางนี้ได้ไหมได้ครับ แล้วก็ปีนเรื่อยมา หรือโดดขึ้นได้ไหม โดดขึ้นปึ๊บโดดขึ้นได้ครับ โดดไปทางนี้ ขวามือ ได้ไหมหรือต้องโดดลงโดดลงครับเกาะตรงนี้ปีนขึ้นเข้าไป เรียบร้อยแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้ครับ
Jax.
แจ็ค
This ad.
ข้อความโฆษณานี้มันเหมือนเคยได้ยินมาก่อนเลยอะ เอาล่ะสัญญาณดีแล้วคุณพี่สาวหมายความว่าความทรงจำคุณจะกลับมายังไงล่ะ แจ็คแพนด้า Happy and Fun ช่างหัวเอ้ย อันนี้คืออะไรอะ เติมเลือดเหรอ อ่าเติมเลือดจริงด้วยครับของเล่นใหม่เพิ่งเห็นนะเนี่ย น่าจะมีมาตลอดแล้วแต่กูไม่ได้สังเกต ไปเราโดดครับแจ็คแพนด้า แล้วก็มา เอ๊บข้ามไปฝั่งหนึ่งแล้วก็โดดครับ ไป แจ็คทำทุกสิ่งทุกอย่างแจ็คทำเพื่อเด็กกระโดดขึ้นบนเหรอ ไป อืมใครบินผ่าโอ้ย มึงไม่เกรงใจข้างล่างเลย เอาละมาละ มึงมามึงมาให้กูเห็นสักทีหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บอุ๊ยอื้อหือ ไปหนึ่งสองปึ๊บ ยิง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 กูยิงเป็นคนคอนเลยเออ อือหือ ขอคอมโบหน่อยไม่ได้หรอหนึ่งสอง มันจะพุ่งมา มันจะต่อยกูครับ มึงทำให้คอมโบกูแย่นะ ยิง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 เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ว่าไงว่าไง หนึ่งสองสามโดดข้ามหนึ่งโดดข้ามอีกทีหนึ่งสองสามสี่ไปครับ อุ๊บ เออ โดดข้ามอีกทีหนึ่งสองสามสี่ ห้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าโดดข้ามมึงก็กับกูจังเลยยิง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  กูเป็นคนนี่กูมีปืนนะกูมีปืนอันนี้อะไร เช็คเซนเมนูมีอะไรครับ ไอ้ยามีให้แอดใหม่ขึ้นมาด้วยครับ ไหนดูสิ X Y Y X Y Y ไหนดูสิ X Y Y เอาแล้วไงมันแปลงร่างนะครับ อือหือ เอาไงดีทีนี้ ยิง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  โอ้ยหมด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 เฮ้ยมีพุ่งชนชิบหายละ แป๊บนึงแป๊บนึงตั้งใจเล่นก่อน ไม่โมไม่โมไม่โมละ อุ้ยเฉียบเลือด เรียบร้อย พุ่งมา จะพุ่งไหม พุ่งเปล่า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  ล่วงไปซะมึง เฮ้ยอือหือ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บโดดข้าม ปึ๊บ โดดรัวๆยิงยิงรัวๆยิงยิงยิงรัวๆยิงรัวๆฮึบ ทีนี้ก็เหลือให้มึงกับกูละ เหลือมึงกับกูแล้วเหลือมึงกับกูเหลือมึงกับกูเหลือมึงกับกูแล้วไป เฮ้ยอุ้ยเชี่ย หนึ่งสอง หลบครับ มันจะตีไหม ตายเรียบร้อย โอ้ยปวดแขน ไปไหนต่อเนี่ย อันนี้ยิงอันนี้ปุ๊บบันไดลงมาปีนไป เราโดดไปซ้ายมือ ปึ๊บ โดดไปซ้ายมืออีกทีหนึ่งปึ๊บ แล้วก็โอ้ยเครื่องบินจะตก เกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ย ไปครับ กระโดดขึ้นตรงนี้ แล้วก็ห้อยโหนกระโดดครับ เรียบร้อย ไป ถึงไหนอีกครับ ต้องโดดขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ยิงตรงนี้ โอ้ตายแล้ว ไอเราก็มองไม่เห็น <laughs> เอ่อ มีดรอยด้วยครับ
Nilin,
นิลิน
I'm waiting for you at the Leaking Brain.
รอเธออยู่เนี่ยที่ลิกิมเรนเนี่ย
Looking forward to helping you find Johnny.
ช่วยจะให้ช่วยหาจอนนี่หน่อย
Johnny?
จอนนี่เหรอ
Johnny Greenteeth,
จอนนี่กรีนทีทไง
bogeyman of Slum four oh four.
เอ่อ The Booking Man แห่ง สลัมซีซีอ่ะ
He still remembers all the old passageways beneath La Bastille.
เขา ยังเป็นคน ข้างเคียง เราอยู่เลยนะ
At least that's what Edge says.
อย่าลืมสิ
Okay, I'm inbound.
เหมือนที่เอ็ดพูดอ่ะ โอเคกำลังไปอยู่ คิดอะไรไม่ออกครับ นึกถึงตัวเองไว้ก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> ไป อันนี้เรามีเครน โอเคลงมา ว่าต้องปีนว่ะ ปีนไป อ๋อ ต้องเข้าปกติ ไม่ใช่ปีน เราจะไม่ได้เพิ่มเลือดจนกว่าเราจะได้เข้าหาเครื่องไอ้นั้นใช่ไหม แล้วก็ต้องต่อยคอมโบเพิ่มเลือดครับ มีคาซีนอีกแล้วมา อะไรเลยจะเงียบๆอานาตัวแปลกๆมาโผล่ให้เราเห็นแล้วครับ พี่ชายจะมาเกมผีไม่ได้นะ
What was that?
อะไรวะน่ะ สงสัยอยู่เหมือนกันนะ เออ Active Flashlight มึงกลัวแสงนี่เอง เฮ้ย เอ้ย ขอเปิดแสง อืมกูเล่น กูเล่นได้ยิงไรเรื่องไงเนี่ย ไปครับ กระโดดขึ้น เปิดบล็อก เหมือนจะเป็นลานประลองอีกแล้ว เซนมันบอกครับ นั่นไงมีโผล่โผล่โผล่ให้กูเครียดอีกแล้ว มานี่ลินเอาไงครับ อุ๊ย มันต่อยเราไม่รู้ตัว ไอ้เหี้ยเอ้ย มีมากกว่าหนึ่งตัว สปอตไฟไลท์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดดครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ เราแฟลไลท์หมด เราจะต้อง ไป กด ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม กูขอคอมโบนี้ก่อนเลยครับ คอมโบนี้ก่อนเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยิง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 
Tommy,
ทอมมี่
I just had a run-in with some Leapers.
ฉันถูกเล่นงานโดยพวกรีเปอร์ที่มันน่ากลัวหน่อยอะ
Scary.
ล่องหนได้ด้วย
They vanish
I stopped being surprised by anything
อ๋อ มีเรื่องให้ไม่ พักผ่อนเรื่องการ
those tunnels a long time ago.
เซอร์ไพรส์เลยเนี่ย
I'll be there soon.
อยู่ในรูอ่าท่อใช่ไหมแถว นั้นอ่ะ
Until I get there, keep your eyes peeled.
เออเดี๋ยวฉันจะรีบไปก่อนเลยก่อนที่จะโดนเล่นงาน ไป เพิ่มเลือดเราไม่ต้องแล้วเลือดเราเต็มแล้ว นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไฟฟ้าไฟฟ้าทำไงปึ๊บปึ๊บเร็ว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 ตื่นกลัวกับสายฟ้าไปอุ้ยมีเซตฟลิกด้วยครับมีเซนฟลิก <laughs> คิดว่า Netflix ไอ้บ้าไปพูดชื่อแบรนด์ได้ใช่ไหมพูดได้เนาะต้องขึ้นไปข้างบนปะข้างบนไปกระโดดขึ้นตรงนี้นิลินเป็นนักปีนอุ้ยเอ้ยเจ็บแน่นอนนี่ไงล่วงอยู่แล้วครับเซอร์ไพรส์กูตลอดเออโอ้ยเจ็บอีกแล้วกู
Suck it up, Nilin.
เวนเอ้ยให้ตายสินิลินไปเราเดินทางกันมาถึงจบ part นี้แล้วครับผมว่าพอไว้พักไหมไว้เจอกันคลิปหน้าช่วงนี้ผมต้องเร่งหน่อยโอเคครับขอบคุณผู้ชมมากนะที่ติดตามมาจนจบกับนิลิน part ที่สี่หากคุณผู้ชมชอบเอ้ยสี่หรือห้าวะสี่แหละหากคุณชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้พูดคุยกันได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย